สวัสดีครับ ผม นายมานะเสนากลาง ตำแหน่งปัจจุบันเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกไผ่ตำบลหมื่นไวยอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ได้เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ปัจจุบันนี้อายุ ห้าสิบสาม ปีครับ ย้อนไปเมื่อหลายสิบปี ช่วงของการเป็นวัยรุ่น ที่กำลังศึกษาอยู่ ผมได้ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธิ อย่างเช่นหน่วยกู้ภัย ที่ออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเกิดอุบัติเหตุ หรือการเก็บศพในการช่วยเหลือ ต่อมาก็เป็นของอปพร เกี่ยวกับเรื่องของดินน้ำลมไฟที่เกี่ยวกับภัยพิบัติ ส่วนครั้งต่อมาก็เป็นตรบ เกี่ยวกับหน่วยงานของทางตำรวจ เราก็เข้าไปช่วยเป็นอาสาในการดูแลป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดต่างๆจนได้รับใบประกาศจากทางตำรวจว่าเป็นดีเด่นของโคราชครับ นี่คือประวัติ ตั้งแต่ก่อนที่ก่อนที่จะเข้ามาเป็นจิตอาสา เมื่อมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ทางจังหวัดและทางอำเภอเมือง ก็ได้ส่งตัวเข้าไปอบรมที่สำนักพระราชวังที่โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ที่โรงเรียนมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หรือว่าวังหลัง อบรมเกี่ยวกับจิตอาสา การเป็นจิตอาสาเป็นอย่างไร ปฏิบัติงานอย่างไร ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไร หลังจากนั้นก็ได้รับการเข้าอบรมอีกครั้งก็คือรุ่น เจ็ดวันเกี่ยวกับราชพิธีเรือพระที่นั่งพระยุหยาตราทางชลมารค เป็นการบรรยายให้กับทาง พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเรือพระที่นั่งลำนี้ชื่ออะไร และเรือแต่ละลำนั้นทำหน้าที่อย่างไรเป็นเวลาเจ็ดวัน หลังจากนั้นก็ได้เข้าอบรมหลักสูตร ห้าสิบ วันของจิตอาสาเป็นเป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ เมื่อได้รับอบรมมาแล้วก็นำความรู้มาเผยแพร่มาบอกต่อ หรืออบรมให้กับน้องๆนักเรียนต่างๆ ให้ได้รับทราบเกี่ยวกับการทำงานครับ หลังจากที่ได้อบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ มาทั้ง สาม รุ่น มองเห็นภายในหมู่บ้าน จึงมีความคิดที่จะทำอย่างไร ที่จะกระตุ้นดึงชาวบ้านให้มีจิตอาสาในการที่จะดูแล ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็เลยมีการจัดประชุม ชาวบ้าน พูดถึงเรื่องจิตอาสา การทำงานโดยไม่หวังผลตอบแทน เราช่วยด้วยใจ คือเป็นการได้ทั้งสองอย่างก็คือได้ทั้งแรงกายความสามัคคีของลูกบ้านที่จะมาทำงานร่วมกันนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะขยายไปยังหมู่บ้านต่างๆ ให้ทุกคนนั้นมีจิตอาสาในการที่จะทำงานร่วมกันขยายไปทั้งตำบลครับ เราก็ได้ให้น้องๆ เด็กๆยุวชนเยาวชนได้มีบทบาทในการเล่นกีฬาในการแสดงออกจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายเป็นอันดับหนึ่งของตำบลหมื่นวัยกลุ่มแม่บ้านนั้นจะหาอาชีพเสริมโดยการไปติดต่อประสานงานกับพชหรือพัฒนาชุมชนหรือพัฒนา กรของอำเภอเมืองในการที่จะมาสร้างอาชีพให้กับทางแม่บ้านหรือกลุ่มอสมอย่างเช่นการเพาะเห็ดนางฟ้าการทำขนมดอกจอกเป็นต้นเพื่อเป็นการกระตุ้นอาชีพเสริมให้กับพี่น้องประชาชนได้มีเงินใช้นะครับ เพื่อที่จะได้คัดกรองในแต่ละคุ้มในแต่ละในแต่ละ ซอยนั้น มีความทุกข์ยากหรือมีความต้องการอย่างไร เราจึงมีการประชุมประชาคมในการที่จะเรียงลำดับของความ ต้องการของชาวบ้าน อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามหลังจากที่เราได้แผนโครงการตามที่มีมติในที่ประชุมเอาไว้แล้วเราก็เสนอไปยังอบต.หรือทางผู้นำต่างๆที่สามารถที่จะช่วยเราได้ สำหรับการ ประสานงานกับหน่วยงานอื่นนั้นผมได้รับ หน้าที่มากมาย อย่างเช่นเป็นคณะกรรมการของการศึกษา อย่างเช่น โรงเรียนช่างกลพนิชการ ก็ไปเป็นคณะกรรมการของการศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลก็เป็นคณะกรรมการเกี่ยวกับกยศ แล้วก็เป็นคณะกรรมการของกศน.ตำบลหมื่นวัย หลังจากที่ ได้เป็นคณะกรรมการของการศึกษาแล้วบทบาทที่มีอีกมากมายอย่างเช่น การติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานหลักๆก็คือ การสร้างถนน หรือการปิดถนนแยกประโดกโคกไผ่ซึ่งปัจจุบันนี้มีการสร้างถนนเพื่อที่จะปิดกั้นเส้นทางให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ไปยูเทิร์นที่ห้างหน้าเซ็นทรัล สามกิโลไปกับหกกิโลที่มีการประชุมประชาคมหามติว่าจะทำอย่างไรจะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรในการที่จะเอามติเหล่านั้นไปแจ้งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นมติที่เรียบร้อยทางหน่วยงานทางภาครัฐก็โอเคอนุมัติตามที่เราต้องการครับ หลังจากที่ได้อบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เมื่อปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา สถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มระบาดช่วงปลายเดือนธันวาคม ซึ่งผมนั้นก็ได้รับข้อมูลจาก หน่วยงานต่างๆให้มาประชาสัมพันธ์ในการที่จะดูแลชาวบ้าน การล้างมือ การใช้เจล การสวมแมสหน้ากากอนามัยอย่างไร ก็จะประชาสัมพันธ์มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ได้มีพี่น้องประชาชนจากต่างพื้นที่ต่างหมู่บ้านเข้ามาอาศัยอยู่ มีการกักตัว เมื่อการกักตัว สิบสี่ วันแล้วจะทำอย่างไร ผมนั้นได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่เป็นจิตอาสาได้ร่วมบริจาคสิ่งของหรือร่วมบริจาคปัจจัย เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ถูกกักตัว สิบสี่ วัน หลังจากนั้น บุคลากรทางการแพทย์ขาดมีน้อย ผมนั้นได้ไปช่วยเหลือที่หน้าศาลากลางเป็นเวลา สิบ กว่าวัน ในการที่จะจัดแถวระเบียบแถว ในการที่จะ แจกบัตรคิว หรือการสกรีนต่างๆ มากมายในการที่ทำการเข้าไปสวอปในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากจุดนี้ที่ผ่านไป สิบ กว่าวัน ทางภาครัฐก็มีการฉีดวัคซีนป้องกัน โควิด สิบเก้า โดยผมนั้นได้รับบทบาทหน้าที่จาก จังหวัดให้ไปดูแลช่วยที่เดอะมอลล์ก็คือ ของกระทรวงสาธารณสุขนั้นมาทำการฉีดวัคซีนที่เดอะมอลล์ ผมอยู่ตรงจุดนี้ณ อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เกือบ สอง เดือน ตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงประมาณ สองทุ่ม จะช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการจัดบัตรคิว ในการดูแลพี่น้องประชาชนต่างๆ เพื่อที่จะเข้าไปทำการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ครับ ในการที่ได้เข้าไปอบรม จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ที่โรงเรียนจิตอาสา มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ทั้ง สองรุ่น แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่น วิทยากรรายทางได้รับพระราชทานใบประกาศเกียรติคุณ และก็ได้รับ ตรานก ที่อยู่ที่หน้าอกนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในชีวิต การได้รับ สิ่งของพระราชทานที่พระองค์ได้พระราชทานให้ เป็นเครื่องหมายที่เรานั้นทำความดีโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ส่วน วิทยากรรายทางนั้น เราก็ได้รับเหรียญมาหนึ่งเหรียญเป็นเรือที่พระองค์ท่านได้มอบให้กับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ที่ได้ไปปฏิบัติงานหน้าที่เป็นความภาคภูมิใจ และอีกอย่างก็คือความภาคภูมิใจที่ได้ไปบรรยายให้กับหน่วยงานต่างๆ ไปบรรยายเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย ความจงรักภักดี บรรยายเกี่ยวกับจิตอาสา หรือว่าโคกหนองนาพาน้องๆได้ทำเพื่อที่จะหลังจาก ปลดจากทหารแล้วสามารถที่จะไปทำต่อที่บ้านเกี่ยวกับการครองชีพ สุดท้ายนี้ผมนั้น มีความมุ่งมั่น ที่จะปฏิบัติงาน หรือทำงานเกี่ยวกับจิตอาสา โดยที่จะ ช่วยทั้งแรงกาย แรงใจ โดยที่จะไม่หวังผลตอบแทน แม้แต่งานนั้นจะยากลำบากขนาดไหน ถึงท่านจะไม่ได้สวมผ้าพันคอ ไม่ได้สวมหมวกพระราชทาน ท่านมาด้วยใจก็ถือว่าท่านเป็นจิตอาสาที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกันครับ
ที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ